วัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง ART444 ถ้าใครอยากไปติดตามก็เดี๋ยวติดตามให้เลยนะครับ ถ้าอยากติดตามแอป TikTok ก็เดี๋ยวจะพิมพ์ชื่ออะไรไว้ด้านล่างนะครับ วันนี้เราจะมาขอพูดคำนึงกวนตีนแมวกันนะครับ เดี๋ยวกลัวดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูเลย เห็นเปล่า หวาน <laughs> นี่คือเบื้องหลัง การถ่ายคลิป เดี๋ยวจะเข้าไปใกล้อีกมันอีกทาง เดี๋ยวปวก
น้องเหมียวครับ
หวาน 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 ไอ้ทำเลย
เอาพี่กิมแกล้งหนูเยอะเหรอ พี่กิมแกล้งหนู พี่แม่งเลย